หลายปีที่ผ่านมาช่องแคบไต้หวันตึงเครียดมากกว่าอดีตมาก ยิ่งเมื่อสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนได้เริ่มขึ้น ยิ่งทำให้เกิดการเปรียบเทียบและทำให้ช่องแคบไต้หวันตึงเครียดมากขึ้น มีข่าวว่าจีนแผ่นดินใหญ่ได้ศึกษาสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนอย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะได้ไม่ผิดพลาดเหมือนกับรัสเซีย หากว่าพวกเขาจะทำการลุกรานไต้หวัน สื่อทั่วโลกต่างคาดการเอาไว้ว่า บริเวณช่องแคบไต้หวันนี้เองที่จะกลายเป็นสมรภูมิแห่งใหม่ของโลก แม้แต่นายทหารระดับสูงของสหรัฐอเมริกา ยังเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า เขาคาดการณ์ว่าจีนแผ่นดินใหญ่จะทำการลุกรานไต้หวันภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ แต่ถึงแม้ว่าสื่อมากมายจะคาดการณ์ว่าสงครามระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับไต้หวันจะเริ่มขึ้นในอนาคตอันใกล้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็ตาม แต่ทางด้านของสื่อจากไต้หวันเองกลับรายงานว่าสงครามระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับไต้หวันได้เริ่มต้นขึ้นมานานแล้ว โดยสื่อจากไต้หวันได้เรียกสงครามดังกล่าวว่าสงครามที่ไม่ใช้ปืน สื่อจากไต้หวันได้รายงานว่าหลายปีที่ผ่านมา แผ่นดินใหญ่ได้ใช้หลากหลายวิธีในการโจมตีไต้หวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำสงครามไซเบอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่ไต้หวันได้มีการจัดการเลือกตั้ง แผ่นดินใหญ่ได้ทำสงครามไซเบอร์กับไต้หวันอย่างหนัก โดยหวังที่จะแทรกแซงการเมืองไต้หวัน และนอกจากนั้นแผ่นดินใหญ่ยังได้มีการใช้และสร้างองค์กรสายลับภายในไต้หวันอีกด้วย ซึ่งสายลับและการแปรพักตร์ หรือการย้ายไปเข้าร่วมกับอีกฝ่ายหนึ่ง เป็นปัญหาใหญ่และสำคัญมากของไต้หวันในปัจจุบัน ช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ศาลไต้หวันได้ตัดสินให้เจ้าหน้าที่ประจำการหรือเจ้าหน้าที่ที่เกษียณอายุแล้วของไต้หวัน มีความผิดฐานจารกรรมข้อมูลไปให้กับจีนแผ่นดินใหญ่อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด คน และภายในปี สองพันยี่สิบสาม ปีเดียว มีพลเรือนชาวไต้หวันถูกกล่าวหาว่าทำการจารกรรมข้อมูลไปให้กับจีนแผ่นดินใหญ่อย่างน้อย สิบหก คนเลยทีเดียว ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าเหตุผลที่ทำให้เจ้าหน้าที่ของไต้หวันทำการแปรพักตร์หรือกลายเป็นสายลับรับใช้จีนแผ่นดินใหญ่ก็อาจจะประกอบไปด้วยหลายเหตุผล เช่น ความหวาดกลัว ความฝักใฝ่ หรือการเลื่อมใสในระบอบการปกครองของอีกฝ่าย หรืออาจจะเป็นเพราะอยากได้ผลประโยชน์จำนวนมหาศาลที่อีกฝ่ายเสนอให้ ไต้หวันนั้นรู้ดีว่าการแปรพักตร์และการจารกรรมข้อมูลเป็นปัญหาสำคัญ กระทรวงกลาโหมและหน่วยงานด้านความมั่นคงของชาติ จึงได้ออกกฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว แต่ก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยได้ผลเท่าใดนัก ซึ่งเจ้าหน้าที่ของสหรัฐอเมริกาที่เคยทำงานในไต้หวันได้เปิดเผยว่า การที่มาตรการต่างๆที่ไต้หวันได้บังคับใช้เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องการแปรพักตร์ สายลับ และการจารกรรมข้อมูลไม่ค่อยได้ผลก็เนื่องมาจากว่า มาตรการต่างๆของไต้หวันหละหลวมเกินไป อีกทั้งทั้งสองฝ่ายยังมีความใกล้ชิดกันอย่างมาก ทั้งทางด้านวัฒนธรรมและภาษาทำให้ไต้หวันถูกแทรกซึมได้ง่าย ล่าสุดสื่อจากไต้หวันได้รายงานถึงเหตุการณ์สำคัญ เมื่อมีนักบินคนหนึ่งของกองทัพไต้หวัน ถูกกล่าวหาว่าได้ทำการแปรพักตร์และพยายามนำเฮลิคอปเตอร์ CH สี่สิบเจ็ด Chinook ไปมอบให้กับกองทัพจีนแผ่นดินใหญ่ เพื่อแลกกับเงินจำนวนมากถึง สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท นอกจากนั้นเมื่อจีนได้ทำการลุกรานไต้หวันในอนาคต ครอบครัวของเขาจะได้รับการคุ้มครอง โดยสื่อจากไต้หวันได้รายงานเพิ่มเติมอีกว่า ระหว่างการฝึกซ้อม นักบินชาวไต้หวันคนดังกล่าวมีแผนที่จะลักลอบนำเฮลิคอปเตอร์ CH สี่สิบเจ็ด บินขึ้นจากไต้หวัน และใช้เพดานบินต่ำเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับด้วยเรดาร์ มุ่งหน้าสู่เรือบรรทุกเครื่องบินของจีนแผ่นดินใหญ่ที่ลอยลำอยู่ในช่องแคบไต้หวัน ยังไม่แน่ชัดว่าประเทศจีนมีเหตุผลใด จึงอยากได้เฮลิคอปเตอร์ CH สี่สิบเจ็ด Chinook แต่ในปัจจุบันกองทัพจีนยังไม่มีเฮลิคอปเตอร์แบบสองโรเตอร์ประจำการอยู่ จึงมีความเป็นไปได้ที่ประเทศจีนต้องการนำ CH สี่สิบเจ็ด Chinook ไปทำวิศวกรรมย้อนกลับ และให้กำเนิดเฮลิคอปเตอร์แบบใหม่ของตนในอนาคต ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ CH สี่สิบเจ็ด Chinook ของกองทัพไต้หวัน คือ CH สี่สิบเจ็ด SD ที่ถือว่าเป็นรุ่นที่ทันสมัยมากที่สุดรุ่นหนึ่ง ในตระกูลเฮลิคอปเตอร์ CH สี่สิบเจ็ด Chinook ในปัจจุบันกองทัพไต้หวันประจำการด้วยเฮลิคอปเตอร์ดังกล่าวราว แปด ลำ การนำเสนอข่าวดังกล่าวทำให้เห็นว่าในปัจจุบันไต้หวันเกิดปัญหาภายใน คนในแปรพักตร์กลายเป็นสายลับให้กับจีนแผ่นดินใหญ่ จำนวนผู้แปรพักตร์และสายลับที่แทรกซึมอยู่ในหน่วยงานรัฐ และสังคมทุกระดับ อาจจะมีจำนวนมากกว่าที่สื่อได้นำเสนอมาก และนอกจากนั้นการนำเสนอข่าวดังกล่าวยังทำให้เกิดการตั้งคำถามและความสงสัยมากมาย เช่น จีนแผ่นดินใหญ่จะให้ค่าตอบแทนในการแปรพักตร์และการเป็นสายลับมากมายดังกล่าวจริงหรือไม่ อย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้น นักบินชาวไต้หวันถูกกล่าวหาว่าพยายามนำเฮลิคอปเตอร์ไปมอบให้กับกองทัพจีน เพื่อแลกกับเงิน สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนั่นคือจำนวนเงินครึ่งหนึ่งของราคาเฮลิคอปเตอร์ทั้งลำ ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่สูงมาก จนยากที่จะเป็นจริงได้ ซึ่งปัจจุบันคำถามนี้ยังไม่มีคำตอบ แต่บางสื่อได้แสดงความคิดเห็นว่าค่าตอบแทนมหาศาล และสิทธิประโยชน์มากมายที่จีนแผ่นดินใหญ่เสนอให้ เป็นโฆษณาชวนเชื่อ และชาวไต้หวันบางคนถูกหลอกใช้